อีกสี่นาทีทุกคนอีกสี่นาทีจะไปแล้วนะ
ส่วนใหญ่คือชื่อ
เมื่อกี้พอดีโทรศัพท์จะร่วง
คุณนาย ไม่ครบชั่วโมงเว้ย
แอบมาทุกวันเหรอ แต่ไม่ส่งใช่ปะเพิ่งส่งวันนี้ใช่ปะ
ไม่ครบ
ฉะนั้น ฉะนั้นต้องโดนค่าปรับแล้วมาแอบดูทุกวันใช่หรือไม่
ค่ะตั้งหลายนาทีเลยไม่ครบชั่วโมง
เออจริงๆนะ ใช่ มาแอบดูทุกวัน
ฝากใครได้
ได้ได้ได้มาอีกหนึ่งดอกเร็วเดี๋ยวจะไปแล้ว เพราะว่าบางวันมันก็จะไม่ได้นั่งมุมนี้ไง ถ้ามันได้นั่งมุมนี้มันก็จะได้นั่งแบบนี้แต่ถ้ามันไม่ได้นั่งมุมนี้มันก็ไม่ได้นั่งแบบนี้
อยากดู ที่อยากดู
ได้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  มาเร็ว ขึ้นอีกน่าจะตอนเย็น แต่ตอนเย็นมันก็จะไม่ได้ feel เดิมแล้วนะ
คันไม้คันมืออยากปั่น ใช่ไหม
ชะ ชะ ชะเจชะ ส่วนตัวไหมไม่มีส่วนตัวค่ะ คนเจ้าชู้เขาแอบมาช้าแต่เขาก็ยังโสดไม่เหมือนเธอสมัครมาใหม่ เราก็บอกเติมไม่เป็น เอาโอเค คือจะส่งตอนเย็นเหรอไม่ส่งตอนนี้ใช่ไหม ใช่ จะบ่ายโมงแล้วนะโอ้ เติมยังไงก็กดเข้าไปในแอป Bigo มันก็มีให้เติมค่ะ ตอนเย็นโอเคได้ ไอซ์แมนสวัสดี
สบายดีทุกคนขอใจให้พี่สาวหน่อยนะคะ
เอาจริงๆมันนั่งไกลๆมันจะมองไม่เห็นคอมเมนต์นะทุกคน นะ ผมอยู่อ๋อโอเค ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าวางอย่างเดียวไม่กลับครบชั่วโมง ไปต่อ
คนฝากกดติดตามกันด้วยนะ
ไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ ถ้ายังไงเจอกันอีกทีหนึ่งตอนเย็นนะ
ไปไหนมามา
เดี๋ยวเราขอดูเวลาก่อน
ทำงานแน่ใจนะว่าทำงาน
นะ ไม่มีใครส่ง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  ส่งท้ายเลยใช่ไหม
โอเค
โอเค จ้อง
ตอนเช้าเรา
ทำไมมันเป็นแบบนี้ จำหนึ่ง อีกสองนาที สองนาทีสองนาที วางบนแล้วนะคะ เมื่อยขาละ เมื่อกี้ นั่งแบบ ควายขาเมื่อยขา เมื่อยขาเราอะขอยืนด้วย
ถ้าอันนี้เหลือห้านาทีก็ครบสอง
เออของเราเนี่ย โอเคค่ะพี่หน่อย ขอยืนให้ครบนะ นั่งปวดขา นี่นะคะ ออกกำลังกายปะ เอ้ยไปไหนอะ ไอ้คอนไปกินข้าว
คุณคะ เรื่อง
ไม่เจอเธอแล้ว
เรื่องมาก อีกสามนาที
เฮ้ยประชาเธอขึ้นทีหลังเราแป๊บเดียวเองเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็ของเรามันอีกหนึ่งนาทีของเธอมันอีกสามมันก็แค่แบบสองนาทีเองไง
ไม่ก็ตอนเช้ามันมีไลฟ์ก่อนหน้าแล้วไง
อ๋อเราคิดว่าดูดูตั้งแต่ที่ขึ้นตอนนี้ว่ามันครบชั่วโมง
ได้ห้าสิบนาที ถ้าเกิดเนี่ยถ้านับเนี่ยห้าสิบ
ถ้าเกิดจะให้ครบหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ตอนตอนเนี้ยไลฟ์ได้ห้าสิบนาที
อืม
แต่อันนี้เท่าไหร่ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเออห้าสิบแปดแล้ว
เออ ก็นั่นไง
เนี่ยชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย
ก็ห่างกันสิบนาทีไง โหลดดีครับผมชื่อ
นี่แหละเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไม่เอาไม่ไปจะหลับแล้ว
อย่าเพิ่งหลับเลย แชร์ไปให้พี่ได้ใช่ไหม ลองแชร์
ไม่ส่งมาทางไลน์อ่ะ
เดี๋ยวลองลองลองแชร์ให้พี่พัดก่อน
อืม
ได้ไหม
จะได้ไม่ต้องไปเสียบอะไร
อะไรคะ อันนี้เคสเนี่ยเคสลูกค้าที่จองมา ที่ที่ชนวันนี้ใช่ไหม
ตั้งแต่ทำงานนะอ๋อโทษไป
แชร์ก็ได้ แชร์ก็ได้แม่ แม่
ชี
เออไม่งงอะไรนะแม่
เออเออใช่ก็ได้
เออ
อยากแชร์ก็ใช่
เออ
พี่มันได้ไหมมันไปไหมมันไปแบบไหนงงไปหมดแล้วตอนนี้
ส่งมาหรือยัง
ทรงแล้วไปบอ
เดี๋ยวก่อนนะพี่มันแปดสองเท้าตั้งแต่เช้าแล้ว
ไปไหนวะเนี่ย
ประกอบ
ฟิตรู้ใจ
อะไรนะคะ
ฟิตเองประกันรู้ใจ
ประกันรู้ใจ
ไม่ได้
ที่ที่นี่ไม่ใช่ประกันนะคะที่นี่เป็นศูนย์รถยนต์
เขาบอกว่าอยู่ที่เดียวกันมันไม่ใช่ใช่ไหม
มาติดต่ออะไรคะ
หมายถึงอันนี้จะมาติดต่ออะไรคะ
เคลมประกัน
ใช่ใช่
มาเคลมประกันเดี๋ยวฝั่งนี้ได้เลย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่มันมัน ของของรู้ใจ ไม่ใช่รถ
มีมีรับประกัน ของรู้ใจด้วยค่ะ
หมายถึงรับประกันรู้ใจค่ะหมายถึงรถชนแล้วจะมาเคลมซ่อมหรือเปล่าคะหรือไงเอ่ย
ไม่ไม่ว่ามาเบิกค่าซื้อ
อ๋อไม่ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ อยู่ที่ใช่
เอ็ม จี เขาบอกอยู่ เอ็ม จี ไหนคะ
เขาบอกว่า ผ่าน
ไม่สามารถแชร์ได้พี่ผมลอง
เพราะว่ามันน่าจะมีแถว
แชร์ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เหรอแป๊บนึง ครบแล้ว วุ้นเส้น คุณเส้นค่ะพี่ลงก่อนนะ
ทุกคน bye bye เจอกัน
พี่นัดลงแล้วนะ
ตอนเย็นนะ bye bye คุณออดี้เรามีตกค้างกันตอนเย็นนะพี่โค bye bye
ขึ้นไวหน่อยก็ดีจะได้ลงไววันเนี้ย
เจอกันตอนเย็นนะ เออ นี่ไงพระชาติพี่วาวามาแล้ว ออกกำลังกายยก
พี่วาวาของ
ยกยกขามันจะลดต้นขา พี่วาวา
ที่คุณแม่กัน
ไอ้ตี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 อย่างเงี้ยแต่ถ้ายกข้างหน้าไม่ได้มันจะเห็น
อันเนี้ยมันยังขาดยี่สิบนาทีอะทำไงอะ
ฝากพี่วาวา